ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Grade แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ยานพาหนะล้ำอนาคต และระบบอากาศยานยุคใหม่ที่คุณวางใจได้ วันนี้เราจะพาคุณไปชมโดรนรบอัจฉริยะ Wing LOONG 3 ซึ่งถือเป็นโดรนรบระยะไกลที่ล้ำสมัยที่สุดของจีนในปี 2025 พัฒนาโดยเฉิงดู Aircraft Industry Group ภายใต้ AVIC โดรนลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับการสอดแนมเท่านั้น แต่เป็นพลังทางยุทธศาสตร์ที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั่วโลก Wing LOONG 3 ถือเป็นการพัฒนาใหม่ของโดรนรบโดยจัดอยู่ในประเภท UCAV ระดับความสูงปานกลางและมีความทนทานสูง แต่ความสามารถของมันนั้นเหนือกว่าขอบเขตดั้งเดิม ด้วยปีกที่กว้างถึง 24 เมตร และลำตัวยาวประมาณ 12.2 เมตร โดรนลำนี้มีความมั่นคงและสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มาก บินได้นานกว่า 40 ชั่วโมง และมีรัศมีการบินไกลถึง 10,000 กิโลเมตร ทำให้สามารถปฏิบัติการได้นานหลายวันโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงหรือบำรุงรักษา สิ่งที่ทำให้ Wing LOONG 3 โดดเด่นอย่างแท้จริงคือความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่หลากหลาย โดยสามารถบรรทุกอาวุธภายนอกได้ถึง 2,000 กิโลกรัมบนจุดติดตั้ง 8-9 จุดพร้อมช่องเก็บอาวุธภายในที่สามารถบรรทุกได้อีก 300 กิโลกรัม โดรนนี้รองรับอาวุธหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีขนาดเล็ก ขีปนาวุธ BA-7 สำหรับโจมตีภาคพื้นดินขีปนาวุธ AG-300M และที่สำคัญคือขีปนาวุธ TL-10E สำหรับสู้รบกลางอากาศทำให้เป็นหนึ่งในโดรนจีนรุ่นแรกที่สามารถสู้กับอากาศยานของศัตรูได้ ระบบภายในของ Wing LOONG 3 ยังล้ำหน้าอย่างมากสนับสนุนทั้งการโจมตีด้วยระบบนำวิถี การลาดตระเวน การตรวจจับเป้าหมายรวมถึงการต่อต้านเรือดำน้ำสามารถปล่อยทุ่นโซน่าสำหรับตรวจจับเรือดำน้ำ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนทางทะเล และช่วยเหลือในภารกิจค้นหาและกู้ภัย เรียกได้ว่าเป็นโดรนที่ทำงานได้ทั้งในภาคพื้นดินและทางทะเล ด้วยดีไซน์ทรงตัว V-tail ล้อจอด 3 จุด และรูปลักษณ์ที่ออกแบบเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ ช่วยให้รอดพ้นจากการตรวจจับได้ดีเยี่ยม โดรนลำนี้ไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้งานในประเทศจีนเท่านั้น แต่ยังเน้นการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในตะวันออกกลาง แอฟริกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยราคาที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับโดรนตะวันตกอย่าง MQ-9 Reaper หรือ Akinci ของตุรกีทำให้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการโดรนรบประสิทธิภาพสูงในราคาที่เอื้อมถึง สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของจีนในการก้าวสู่การเป็นผู้นำตลาดโดรนระดับโลก ณ ปี 2025 Wing LOONG 3 ถือเป็นตัวอย่างชัดเจนขององค์การเปลี่ยนแปลงด้านสงครามสมัยใหม่ ที่ระบบอากาศยานไร้คนขับเข้ามาแทนที่เครื่องบินรบแบบมีนักบิน มันสามารถบินได้ไกลติดอาวุธครบครันป้องกันตัวเองและรับมือกับภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนทางไกล การโจมตีเป้าหมายสำคัญหรือการปฏิบัติการทางทะเลและช่วยเหลือผู้ประสบภัย หากคุณชอบรีวิว Wing LOONG 3 Fighter Drone และต้องการติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโดรนรบ ระบบอาวุธล้ำอนาคตและยานพาหนะเทคโนโลยีสูงอย่าลืมกดติดตามช่อง MAS Auto Grade เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆที่เจาะลึกและน่าสนใจจากเราทุกสัปดาห์